เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้เราอยู่เกม Granny ภาค2ไงซึ่ง ภาคที่แล้วนะครับ ผมขอยายไปหาสาวนะซึ่ง แน่นอนว่า ยายไม่ให้ไปแล้วผมก็ไปไม่ผ่าน ซึ่งยายกลัวผมหนีออกจากบ้านก็เลยเอาแฟนใหม่ยายมานะครับนี่คือคุณตานั่นเอง ซึ่งคุณตาจะไปช่วยเราและ ยายก็เปลี่ยนบ้านใหม่เพื่อให้ มันออกยากขึ้นนะท่านผู้ชมโอเค บ้านหลังแรกงอไม่ได้เลยบ้านนี้จะออกได้หรือเปล่า รอรับชมเลย วันที่1โอ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยเช็คดูรอบๆสิเฮ้ยมันไม่ใช่บ้านหลังเดิมนี่หว่าอ้าวไม่ใช่สิ ไง แล้วบ้านหลัง มันไม่ใช่บ้านหลังเดิมไม่ใช่อยู่ที่ไหนอะเหมือนห้องใต้ดินเลย มาถึงตา นี่ตาหรือปู่ครับ เขาตู้เอ้ยเตียง ทำไมยายต้องมีแฟนใหม่ด้วยเนี่ย รู้สึกไม่ดีสุดเลย โอ้ไม่ ยายจะลงมาไหม เราดู โอเคยายลงมาว่ะ อุ้ยยายลงมาทำไมวะ ยายไม่เห็นเรานะท่านผู้ชม ยายไปได้แล้ว โอเคป่านนี้ขึ้นไปแล้ว โอ้ย โอ้ยตา โอ้ รู้สึกว่ามีสองคนแล้วเล่นยากขึ้นแบบ 200% น่ะ โอเคไปได้ยัง มันจะไปแล้วนะ โอเค ไปจริงๆใช่ไหม อุ้ยตา นี่เหมือนจะเป็นกุญแจเรือฮะถือว่าสำคัญ แต่เราค่อยมาดูอีกที ทีผมไม่รู้ว่าเราไปทำอะไร อ้าวสวยแล้ว เฮ้ย ปืน มาดิยาย โอเค ศพยายอยู่ในกำมือฉันแล้ว ไม่สิ ปืนอยู่ในกำมือฉันแล้ว ศพยาย เฮ้ย นี่ ยิงเลย อะไรเนี่ย อ๋อ ออกได้ คีย์ออกได้ อันนี้คือกุญแจอะไร Security Key ฮะ ไปหาข้อมูลแป๊บ โอเคท่านผู้ชมผมกลับมาหาข้อมูลแล้ว Security Key ก็คือ กุญแจห้อง กล้องวงจรปิด โอเค ไปกัน โอ้ย จะเปิดด้วย เอาไว้ไขห้องนี้ นะท่านผู้ชม ขยันทำเสียงจ้ะวะ สงสัยตีนไม่อยู่นิ่ง โอเค ขึ้นมาเลย รอบนี้เราจะหนีได้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ภาคหนึ่งไม่รอดแต่ภาคสองรอดอะไรเงี้ย พาม ที่เขาสอนเขาเฮลิคอปเตอร์ มันมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ ใครจะรู้ โอเค เฮ้ย ร่วง แล้วปืนฉันอะ ลูกบิดประตูอะ เซดิกอะไรอีกมากมาย โอเค มี safe key safe key อะ นี่มันตานี่หว่า มายิงสักที เหมือนไส้โว้ย ยายจ๋า อยู่ไหน ยาย ยายจ๋า ยายอยู่ไหน คุณยายอยู่ไหน ใส่เรือ ใส่เรือได้เพื่อน เยี่ยมไปเลย โอเคท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าเราหาน้ำมัน นี่ไง เยี่ยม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  น้ำมันไปเติมเรือ โอเคท่านผู้ชมทุกท่านเร็วเติมเร็วเติมยายจะได้ยินเสียงน้ำมันก็ได้ เฮ้ย ยายทำไมตารู้สึกเหมือนยายได้ยินเสียงน้ำมันเลยอ่ะ อ้าวฉันก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ ไอ้ร้านไม่รักดีอาจจะเติมน้ำมันเพื่อ ไปหาสาวมันก็ได้ โตตัดสิยาย ยายจ๋า ยายจ๋าให้ ให้ตาด้วยจะได้ไม่ลำเอียง เยี่ยมเลย เอาต้องใช้ครีมตัดด้วย โอเคท่านผู้ชม โอเค เจเฮลิคอปเตอร์ เอามาทำเพื่อ ยายา อุ้ยเหมือนยายจะหาไม่เจอ นายน่าไปแล้ว ไปแล้วจ้ะ ไม่ ไม่นะจำไม่ได้ว่าเอาปืนไว้ตรงไหนสวยละ ครุ นี่ โอเคท่านผู้ชม มาเลย มาเลยพร้อมแล้ว เยายอยู่ไหน ยายอยู่ไหน น้อง เว้ยสวัสดี เธอยายวิ่งกันเลยจ้ะวะ สวัสดีตา อ้อมมาไหมวะ headshot เกือบ headshot แล้ว เราจะลงทางไงอ่ะเราลงทางนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็ไปยิงเหลนมันต่อ โอเคแล้วก็หาอะไรมาเอาน้ำออก น้ำเป็นสารพิษเพื่อนวันนี้ปลาหมึกอยู่ ปลาหมึกยักษ์ เอ้ยนั่นมันไม่ใช่ละ อะไร โอ้ นี่เลย อุตส่าห์หาตั้งนาน กว่าจะเจอ เจอมานานอย่างนี้ โอเค บอกเลยอย่ามาห้าวนี่ไงโคบา โคบา ดี เยี่ยมเลยแผ่นล็อกคี โอเคเอาไปเปิดตรงนั้นนะ โอเค เอาไปเปิดด้านล่าง เฮ้ยตา เข้าเตียง เฮ้ยตามมองหาอยู่ เฮ้ย โอเค เราหนีออกได้ทางลับ ฮะว้าย ยายเอาทางตันเออ อ๋อ วันที่สอง ยายฟาดฉันแรงมากเลยโอ้ยทำไมอยู่ตรงนี้แต่บอกไง โอ้ย ไม่แค่ไปหาสาวเนี่ย ยายถึงก็ต้องหาแฟนมาดูแลรักษา เฮ้ย เค้นไงแผ่นล็อกคีเรา จะไปปลดล็อกด้านล่างอะ เฮ้ย อ้อมแม่ง นี่ โอ้ตา เนี่ย ตาจำไม่ทันแหละ โอเคดึงคันโยกยายได้ยินเสียงแน่ แต่ไม่เป็นไรก็ต้องรอด เฮ้ย ทิ้งเลย ปิดประตู เข้าเตียง โอ้ยยาย จะมาอายซี่อยู่อะไรหรอ ยายไม่เห็นผมหรอกนะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือ กุญแจเรือ ทำไมคิดนานยังความจำสั้นไง โอเครอยายขึ้นมา ยายไปแล้วมั้งป่านนี้ โอ้แต่ยายบอกโอ้โหสวัสดีกับดัก ภาคหนึ่งแล้วก็ได้เจอกันภาคสองเรายังได้เจอกันอีกเหรอ ยายขึ้นไปด้านบนนะ เดี๋ยว ก็เลยจะวิ่งไม่สนแล้วละ เฮ้ย สวยแล้ว โอ้ยยายมาแน่ นี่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  เฮ้ย สตาร์ทเรือ เยี่ยม ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าดูมันดีๆ โอ้ยยายไม่ได้ตั้งใจ เราเลิกกัน ทำไมล่ะตา เอาแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด ก็ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม ไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย